โอเคนะผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมนายลักกี้นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่ในเกม Roblox ใน map Sky Block นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเอ่อบอกห้านะครับผมเรื่องห้าเรื่องควรรู้ก่อนเล่น map Sky Block นะครับผมสำหรับมือใหม่เท่านั้นนะครับผมก็ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะก็ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยโอ้เย่ นะผมก็สำหรับเรื่องแรกนะครับผมนะก็เป็นเรื่องของการปลูกต้นไม้ห่างกันห้าบล็อกนะครับผมอย่างน้อยห้าบล็อกนะครับผมก็ อ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยนะผมนี่ระวังมากนี้นะผมเราก็นับไปเลยห้าบล็อกนะครับผมนับนะครับผม อ่านับตามผมเลยหนึ่งสองสาม สี่ห้าอ่าพอห้านะผมก็ให้เรามาวางอ่า เอ่อต้นไม้ตรงนี้ใหม่นะผมนี่นะผมเป็นบล็อกที่หกนะผมนี่ นี่สองอันนี้ผมไม่นับนะผมตรงที่มีจุดตรงนี้นะผมไม่นับเราจะนับระหว่างต้นไม้กับต้นไม้สองต้นนะครับผมนะจะนับห้าบล็อกนะครับผมก็เดี๋ยว เราไปข้อต่อไปกันเลยนะครับผมโอ้เย่ โอเคนะผมสำหรับเรื่องที่สองนะครับผมนั่นก็คือ เรื่องของการ drop ของนะครับผมการ drop ของนะผมอ่าทุกคนรู้อยู่แล้วผมว่า drop ของยังไงนะผมอ่าในคอมกดตัว Q นะผมสลับในโทรศัพท์ก็จะมีลูกศรตรงด้านขวาล่างตรงนี้ใกล้ๆปุ่มกระโดดนะครับผมกดคลิกเข้าไปนะผมนะปั๊บนะครับผมอ่าถ้าเราทิ้งไปแล้วนะครับผมอ่าถ้าเกินห้านาทีนะผมอ่ามันจะหายไปนะครับผมของที่เราทิ้งไปมันจะหายไปนะครับผมถ้าเกินห้านาทีนะครับผมมันจะหายไปเลยนะครับผมอ่า โอเคนะผมสำหรับเรื่องที่สองก็อ่ะต่อไปเราเรื่องที่สามเลยนะผมอ่ะเราไปเรื่องต่อไปกันเลยโอ้ย โอเคนะผมเรามาเรื่องต่อไปเลยนะผมนั่นก็คือเรื่องที่สามนะครับผมก็สำหรับเรื่องที่สามก็จะเป็นอ่าเรื่องของการวางโทเทมนะครับผมว่าห่างกันกี่บล็อกนะครับผมถึงจะพอดีนะครับผมนะก็ผมแนะนำผมขั้นต่ำนั่นคือหกบล็อกนะครับผมนะหกบล็อกขึ้นไปหรือว่าหก หกบล็อกต่ำสุดนะผมเป็นอ่านะครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยนะผมให้เราวางโทเทมเข้าไปเลยนะผมแล้วก็ให้เรานับไปเลยนะผมหกบล็อกเลยนะผมนับหนึ่งสองสาม สี่นะผมห้า หกนะผมพอหกบล็อกนะผมเราก็วางโทเทมอีกอันหนึ่งเข้าไปเลยนะผมนี่ครับผมอ่าพอเอ่อพวกหินหรือว่าเอ่อ เหล็กหรือว่าเอ่อ หินเหล็กแล้วก็ถ่านนะผมมันอ่ามันเกิดมาก็เราก็สามารถขุดได้เลยมันจะพอดีเลยนะครับผมนะมันจะเท่าๆกันเลยนะผมก็ ถ้าเราแบ่งพื้นที่เท่าๆกันนะมันก็จะแบบอ่าแบบเท่าๆกันเลยนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปเรื่องที่สี่กันเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันเรื่องที่สี่เลยโอ้เย่ โอเคนะผมเรามาเรื่องที่สี่กันเลยนะครับผมเรื่องที่สี่นะผมทุกคนอาจจะสงสัยว่าอ่าปลูกต้นไม้ไปแล้วทำไมต้นไม้ไม่โตหรือว่าปลูกต้นไม้ไปแล้วทำไมต้นไม้แบบ เอ่อไม่โตนะผมอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็อ่าผมขอบอกไว้นะที่นี้เลยนะผมว่านะผมที่ต้นไม้ของพวกคุณไม่โตนะก็คือหนึ่งนะวางถี่เกินไปแบบนี้ผมมันจะไม่โตนะผมนะมันจะโตแค่ต้นเดียวนะผมสมมตินะผมเราวางแบบนี้นะผมนะส่วนมากเขาจะทำกันแบบนี้นะผมถ้าเราวางแบบนี้ปุ๊บถ้าเราตัดไปต้นหนึ่งนะผมนะตัดไปต้นหนึ่งปั๊บนะผมอ่ะนี่ต้นอื่นก็จะโตขึ้นมานะผมนะก็จะระบบฟาร์มต้นไม้ก็จะประมาณนี้นะผมเป็นระบบฟาร์มที่คนนิยมใช้กันนะครับผมนะหรือว่าจะวางห่างกันประมาณห้าบล็อกนะครับผมเหมือนข้อที่หนึ่งได้ก็ได้นะผมสำหรับอ่าใครที่เอาความสวยงามนะผมแล้วก็เกาะใหญ่นะผมอันนี้ถ้าใครเกาะเล็กๆก็สามารถทำเหมือนผมได้เลยนะผมแบบวางแบบเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะมันก็ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะผมให้มันเกิดเรื่อยๆแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า ก็นะผมอ่าแล้วก็ถ้าต้นไม้ของพวกคุณไม่เกิดนะผมนั่นก็คืออาจจะมีสิ่งปลูกสร้างอ่าแบบวางอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอสาธิตให้ดูเลยเดี๋ยวผมขอเอาบล็อกมาก่อนเลยนะผมอ่าเดี๋ยวผมจะใช้เป็นบล็อกหินนะผมนี่ถ้าอ่ามีสิ่งปลูกสร้างอยู่ประมาณแบบนี้นะผมนะเดี๋ยวถ้ามันแบบอยู่แบบ บนต้นไม้เลยนะผมแบบบนต้นไม้นะอืมแบบ อยู่สูงนะผมมันจะไม่โตนะผมแบบเอ่ออยู่เหนือต้นไม้นะผมนะมันจะแบบเป็นแบบไม่สูงนะผมเอ้ยตุ้ยกูจะพูดอะไรวะเนี่ยอ่ะนะผมเดี๋ยวเราไปข้ามไปข้อที่ห้ากันเลยนะผมนะเออพูดพูดไปยิ่งงงนะผมเดี๋ยวเราข้ามไปข้อที่ห้ากันเลยนะผมไป โอเคไปเลยนะครับผมไปกันเลย โอเคนะผมสำหรับเอ่อเรื่องที่ห้านะผมเป็นเอ่อเรื่องที่ basic มากเลยเป็นเรื่องที่คนเล่น map SkyBlock ควรจะรู้ทุกคนเลยนะผมนะว่าจะมือใหม่หรือว่าแบบเล่นมานานแล้วอะไรพวกนี้นะผมนะก็เรื่องนี้ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับผมนะก็นั่นก็คือเรื่องที่ห้านะผมนะก็คือตกเกาะแล้วไม่ตายนะครับผมแล้วก็ของไม่หายด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลยนะสมมตินี้ก็คือนะผมผมจะแบบ เออเดินเดินอยู่ดีๆนะผมแล้วก็ตกเกาะอะไรพวกนี้ผมโดดปั๊บ อ่ะเห็นไหมของไม่หายนมของอยู่ครบเนาะเนี่ยทุกคนดูนะผมนี่ของผมจะประมาณนี้ผมเดี๋ยวผมจะโดดเกาะให้ดูเลยนะผมแบบแอบเดินเดินมาปุ๊บตกเกาะปั๊บนี่อย่างนี้นะผมนี่เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะผมว่าอ่าของหายหรือเปล่านะนี่นะผมของไม่หายผมของอยู่ครบหมดเลยนะครับผมนะ ก็โอเคนะผมก็นะก็ โอเคนะผม โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันเลยนะครับผมเอาไปต่อกันในคลิปหน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผม see you later นะผมไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บกรู นะผมผมขอแถมหน่อยนะครับผมขอแถมสักข้อหนึ่งนะผมเป็นข้อที่หกนะครับผมนั่นก็คืออ่าถ้าเราแบบเอ่อถือของไว้แล้วเราแบบเผลอตกก่อนนะผมมันจะมีแบบโอกาสที่ของเราจะหายด้วยนะครับผมนะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบโอกาสที่ยากมากนะผมที่เราจะตกก่อนแล้วเราถือของด้วยมันของจะหายนะผมมันเป็นโอกาสที่ยากสุดๆไปเลยนะครับผมนะที่ของจะหายนะผมใครที่แบบเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ดวงซวยไปนะครับผมอันนี้ผมอ่าได้ไปฟังคลิปของพี่คนนึงเป็นยูทูบเบอร์นะครับผมนะก็ขออนุญาตใช้ข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับผมนะขอบคุณครับนะผมเดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับผมวันนี้ผมจบคลิปดีๆอันนี้ผมจบคลิปจริงๆละไม่ไม่ไม่มีแถมแล้วครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราเจอต่อกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับนี้ไปแล้วนะครับผม See you later ผมไปละบ๊ายบายจุกรูไปละลิ้นพันชิบหายเลยสัตว์